มางามเด้อพี่น้อง ดอกขาวไปซ้อยอยู่ ฮังการีครับ นี่ครับ บ่แม่นนางฟ้านางลมเด้ ก็คล้ายๆ กันนี่แหละ ตระกูลเดียวกันเนาะ
ทุกอย่าง
เออ
แต่อยู่ที่ว่าเฮาคุมอุณหภูมิได้
เนาะ อุณหภูมิน่ะสำคัญเนาะ
สำคัญ
อย่าให้เกิน 30 องศาเนาะ เจ้าเว้าเนาะ มันกำลังออกใหม่นี่นะ นี่ครับ ปลอปลแลออกมางามเลยครับท่านผู้ชม กินกะแซ่บได้นี่นะ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เราจะมาเบิ่งฟาร์มเห็ดนะครับผม ของนายรักเนาะ อยู่รักศิลานะครับผม อยู่บ้านนาทามนะครับผม คือเก่า นี่มาเบิ่งเพิ่นตอนเก็บนะครับผม นี่เพิ่นเก็บไปแล้วนี่ครับผม นี่ครับ เห็ดมันก็ออกดีอยู่ช่วง อันนี้มันอากาศร้อนครับผม มาถ่ายเท่านั้นมันยังหนาวอยู่เนาะ อากาศร้อนก็ออกดีคือกัน เพิ่นใช้วิธีน้ำหยดนี่ครับผม ดูดน้ำมาแล้วก็ต่อใส่แป๊บนี่ โอ้ เห็ดดอกงามคือเก่าอยู่ได๋ ครับผม อากาศเย็นลงมาลุ่มนี่ คักเลย ดอกงามคือเก่า อุดมสมบูรณ์คือเก่าครับผมท่านผู้ชม ความงาม นี่ครับ ใครอยากลงทุนก็มาสอบถามเพิ่นได้ครับผม ที่รักฟาร์มเห็ดครับ นี่เจ้าของฟาร์มเพิ่นเก็บให้เบิ่งอยู่
สนใจก็มาศึกษางานได้ครับผม
มาศึกษางานครับ
เดี๋ยวให้ความรู้ บ่คิดค่าความรู้ ให้ฟรี
คะแนนดุเนาะ ย้านแต่ขานนั่นแหละ เออ ความรู้มีให้ได้นี่นะ
วันนี้ก็กำลังลงเห็ดใหม่มื้อนี้
ครับ เพิ่นลงเห็ดใหม่พู้น
กำลังขยายฟาร์มกันไปอีก
สนใจก็แวะมา รักฟาร์มเห็ด บ้านนาทาม อันนี้เห็ดเพิ่น แกะนี่ใส่บ่วงเนาะ ใส่หางบ่วงแกะ
ใส่บ่วงครับผม
เออ
ก่อนสิแกะก็ใส่แอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อซะก่อน
เออ ใส่แอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อเนาะ
ฆ่าเชื้อ
นี่ดิ วิธีนะครับ ควัดออกมาแล้ว
แล้วก็ควัดหน้ามันออก ทำความสะอาด แต่ฮากที่เฮาเก็บออกบ่เบิด
เออ สร้างสปอร์ใหม่
มันสิสร้างสปอร์ใหม่
นี่ครับ โอ้ เห็ดออกมาหลายเด้อท่านผู้ชมเด้อ เป็นตาแซ่บนะครับ คือปลาหมึกเนาะ เราเอานี่ฮะ
แซ่บ
ผมกินนี่ ผมยังเที่ยวมานี่ได้นี่ฮะ ติดใจ
ปลอดสารพิษ ออร์แกนิก
โอ้ ออร์แกนิก ปลอดสารพิษ นี่ครับ แล้วก็เขี่ยหน้ามันออก
เขี่ยหน้ามันออก
โอ้ นี่เป็นขุยเป็นขุยนี่เอาออกเด้อท่านผู้ชมเด้อ
มันสิได้สร้างสปอร์
อันนี้เป็นเทคนิคเด้ บางคนก็เอาออกซื่อๆ เนาะ แล้วบ่เขี่ยออก อันนี้เป็น
เขี่ยออกมันสิเป็นตัวนำเชื้อหนอนนี่เข้ามา
คล้ายๆ มันเน่า
มันแมงไม้มันสิเข้ามา
โอ้ แมงไม้เข้ามา
แมงไม้มันสิเข้ามา
โอ้ เจ้าสังเกตเบิ่งนี่ได้
ปัญหามันจะเกิดจากอันนี้ ไอ้ฟาร์มที่ไอ้เกษตรกรเขานั่นน่ะ เขาควัดบ่ ไอ้ดูแลหน้าก้อนบ่ดี แมงไม้สิมาไข่ใส่ สิกลายเป็นหนอน
แม่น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  เคยเห็นอยู่
พอเป็นหนอนปั๊บกะ
ลาม
มันจะลามไป ปัญหาจะเกิดก็คือ มันสิสร้างสปอร์บ่ได้เต็มที่
คล้ายๆ มันเน่า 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 นี่เด้ตัวนี้ฮะ หอมครับ
เพราะว่าถ้าเฮ็ดออร์แกนิก ออร์แกนิกแต่มันเฮ็ดยาก คนส่วนหลายเขาก็เลยท้อถอย
เนาะ
ผมก็กำลังจะหาวิธีอยู่เลยเนี่ย หาวิธีแก้ปัญหาอยู่เนี่ย
เฮ็ดคือเขาเด้ แบบบ่ออร์แกนิก แต่บ่มัก
มันคือเอาแล้วบ่ออร์แกนิกพัด มันสารพิษไปตกกับคนกิน
เออ เนาะ
คือการฆ่าคนทางอ้อมบ่เอานั่นน่ะ
ใช้เวลาเหิงไปก็ตายคือกันเนาะ
นั่นแหละ ก็ปานฆ่าคนปานส่งบ่เอานั่นน่ะ
โอ้ ว้าว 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 ก็ครับผม เฮ็ด ดีได้นี่ พอสนับสนุน
เฮากินกันเองหั่นแหละ เฮ็ดแบบออร์แกนิก
เนาะครับ
ว่ากำลังคิดอยู่ว่าสิได้ลองเอามุ้งมากางอยู่
มุ้งมากาง กันแมลง
กันแมลง กำลังมีคิดโครงการที่ทดลอง
มีโครงการอยู่ เออ
แต่สิไปเฮ็ดแบบโรงปิดคือของเขาแบบฟาร์มใหญ่เขามัน
นี่ครับท่านผู้ชมครับผม ได้การอยู่ได้เห็ดเพิ่นฮะ ออกต่อเนื่องอยู่เนาะเนาะ
ออกต่อเนื่อง ออกคู่มื้ออยู่
ออกคู่มื้ออยู่
ว่าเห็ดเฮาก็ยังบ่หลายปานใดตอนนี้
แต่ว่าเพิ่นลงขยายเพิ่มอยู่เนาะ
แต่ว่าอนาคตมีขายคู่มื้อ
มีขายคู่มื้อ อันนี้เห็ดน้อยมันก็เลยแบบรอแน่เนาะ
รุ่น
รอเป็นรุ่นเป็นรุ่นไป
เป็นรุ่นไป
ครับผม เอาสู้ไปนี่แหละ ท่านผู้ชมคนใดอยากเรียนรู้นะก็เบิ่งนำคลิปนะครับผม อยากสอบถามแบบลึกซึ้งก็มาหานะครับผม
แอดไลน์มาก็ได้
แอดไลน์ เบอร์ไลน์เบอร์หยัง
092
092
5789
5789
259
259 โอ้ แอดไลน์มาสอบถามเพิ่นได้นะครับผม
ได้ จะให้คำตอบ
ครับผม ที่รักฟาร์มเห็ดนะครับผม บ้านนาทามนี่แหละครับผม ตำบลพระกลางทุ่งแม่นบ่
ครับผม ตำบลพระกลางทุ่ง
อำเภอธาตุพนมครับผม
ผู้ใดสนใจเรื่องไอ้โรงเรือนกะสิปรึกษากะ
เออ
วิธีการ
ครับผม นี่เด้ ตัวนี้เด้
โรงเรือนที่ได้มาตรฐาน
แม่น นี่เด้ โรงเรือนเพิ่นก็ดีครับผม เป็นเหล็กร้านซอฟต์วัสดุนะครับผม มีขายหมดแล้ว
มีขายเบิด
ครับผม หลังคาหยังก็มีอลูซิงค์ ใส่อลูซิงค์นี่เป็นอะไร เอากับกระเบื้อง เอาแตกต่างกันโดยใด
ก็ได้คือกันครับผม อลูซิงค์ก็ได้ แต่มันจะฮ้อนกว่าตัวนี้
ฮ้อนกว่า เฮาต้องยกสูงแม่นบ่ ถ้าอลูซิงค์
ก็
บ่เฮ็ดมูบปานใด
บ่เชิงว่ายกสูงดอก อลูซิงค์ก็ได้ ได้เบิดทุกอย่าง
เออ
แต่อยู่ที่ว่าเฮาคุมอุณหภูมิได้
เนาะ อุณหภูมิน่ะสำคัญเนาะ
สำคัญ
อย่าให้เกิน 30 องศาเนาะ เจ้าเว้าเนาะ
แต่ว่าเฮาติดไอ้มิเตอร์วัดองศาเบิ่งก็แล้ว เข้ามาเบิ่ง พยายามเข้ามาเบิ่งว่ามันไอ้องศามันเกินแล้วเฮาก็รดน้ำ
นี่ครับผม มันกำลังออกใหม่นี่นะ นี่ครับ ปลอปลแลออกมานี่นะ
ฮะ อากาศเย็นๆ ก็รดน้ำมื้อละเทื่อ แต่ฝนตกก็บ่ต้องรด
เอาเบิ่งอุณหภูมิเนาะ สังกะติมิเตอร์ไว้แหละ ข้อสำคัญมันนะ ติดมิเตอร์ไว้เพื่อเฮาเช็คนี่แหละ เฮาจั่งฮู้จักว่าอากาศมันเท่าใด เห็ดนี่มันออกสมบูรณ์นี่ อุณหภูมิเท่าใดเนาะ มื้อมันออกดีๆ เฮาเช็ควัดจดไปนำเนาะ เป็นการดีเด้อนะ
เห็ดออกดีอุณหภูมิมันดีประมาณ 20 องศา 30 องศา
อันนั้นแหละ
ถ้าฮ้อนเกินไปเห็ดก็ออกบ่ค่อยดีปานใด
ครับ
ถ้าเย็นเกินไปก็ออกบ่ดีปานใด
นี่เฒ่าแก่โรงเห็ดเพิ่นมาส่งเห็ดได้ด้วยนะ อยู่หลักศิลานี่บ่ครับ
ครับ อยู่หลักศิลาครับ ผู้ใหญ่เทวราชครับ
โอ้ ผู้ใหญ่เทวราชเนาะ
ครับ ผู้ใหญ่เทวราช ภูโลกา
ครับผม
ทีมงานผู้ใหญ่เทวราช
ครับ
ทีมงานผู้ใหญ่เพิ่น
โรงเห็ดก็ภูโลกาฟาร์มเห็ด ไปได้เลยครับ
ภูลังกาบ่
พลโลกาครับ
พลโลกา
พลโลกาฟาร์มเห็ดหลักศิลาใต้ครับ ถามเลย
โอ้ ครับผม ครับผม มาสอบถามได้
ติดกับสระว่ายน้ำ
ติดกับสระว่ายน้ำเนาะ
ครับผม
โอเคครับผม
เห็ดเพิ่นคุณภาพดีอยู่
เห็ดคุณภาพดี
ครับ
แน่น
เปิด
แน่นทุกก้อน
อาหารหลาย
เปิด 2 เดือนคุณภาพก็ยังดีอยู่ แน่น แน่นอยู่
เต็มที่นี่จักเดือนนี่
เต็ม
ประมาณ ที่ ประมาณ
ก็ได้อยู่ 4-5 เดือน 6 เดือน คุณภาพก้อนเพิ่นน่ะ
ครับ ประมาณนั้นเนาะ
ค่าก้อนก็ 2 เดือนก็ได้คืนแล้วค่าก้อนน่ะ ลงน่ะ
เออ อีก 2 เดือนกำไรทั้งหมด
กำไร
อ้าว เอาปานใดเนาะ คะแนนดู
พยายามรักษาไว้อย่าให้มันหนอนเข้าแค่นั้นล่ะ
เนาะ ต้องติดมุ้งติดหยังใส่แฮงคัก นี่เด้เพิ่นใช้แสแลมครับท่านผู้ชมครับผม ก็ยังเข้าอยู่ทางเทิง <laughs> ต้องติดให้มิดชิดเนาะ ถ้าแบบลงทุนเพิ่มอีกจักหน่อยเนาะ
ใส่สารเคมีก็เขาบ่กังวลดอก อันนี้เฮ็ดออร์แกนิกก็เฮ็ดยากแหน่น้อยหนึ่ง
ครับ โอ้ เห็ดดอกก็มางามท่านผู้ชม เนื้อมันแน่นมันหนาดีได้นี่นะ กินกะแซ่บ ผมบ่าวเดชนครพนมซื้อไปแล้ว เอาไปลองแล้วนี่นะ เพิ่นติดใจเลยแหละ ที่เอามาซื้อนี่นะมันแซ่บเนาะ เห็ดเพิ่นครับ
รับประกันความปลอดภัย บ่มีสารพิษ
บ่มีสารพิษนะครับผม
เพื่อสุขภาพคนบ้านเรา
แม่น เฮากินเองแหละนำ ส่วนหนึ่ง
กินเกือบ
ปลูกเอง ครับ ปลูกเองบ่อยากกินเองก็บ่แม่นแหละเนาะ ใส่สารเคมีซะ
กินบ่แซ่บแล้ว
กินบ่แซ่บแล้ว นอนก็บ่หลับแล้วเป็นห่วงคนนำ
<laughs>
นี่ครับ เก็บแป๊บเดียวได้หลายแล้วนะฮะ ดอกก็มางามเลยพี่น้อง ดอกขาวไปซ้อยอยู่ ฮังการีครับ นี่ครับ บ่แม่นนางฟ้านางลมเด้ ก็คล้ายๆ กันนี่แหละ ตระกูลเดียวกันเนาะ
ตระกูลเดียวกัน แต่เป็นคนละสายพันธุ์
คนละสายพันธุ์ นางลมนี่ดอกมันหนา มันบ่
ดอกมันหนากว่า
หนาสีดำ ออกดำๆ คล้ำๆ เนาะ คือบ่ปลูกนางลมซะ หรือลงไปทีละแบบ
อันนี้แหละครับ นางลม เขาเอิ้นนางลม นางลม
นางฟ้า
นางฟ้าสิอีกแบบหนึ่ง ตัวนี้เป็นนางลม
นางลมเนาะ
เลยก็ชื่อเต็มๆ ก็เอิ้นฮังการี
<laughs>
ฮังการี ฮังการีมันตระกูลนางลม นางฟ้าจะอีกแบบหนึ่ง นางฟ้ามันจะกรอบกว่านี้ นางฟ้า
อันนี้เหนียว
อันนี้ออกนึบๆ รสชาติก็แซ่บคือกัน แซ่บคนละแบบ
แซ่บคนละแบบ แต่ผมมักอันนี้นะผมอะ คือว่ามันบ่อยากคาวปานใด
บางคนก็มักอันนี้
ครับ
บางคนก็มักนางฟ้า
นางฟ้าผมบ่มัก นางลม นางฟ้า นี่ดี พอได้กินอยู่ครับท่านผู้ชมครับผม โอเคครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผม ให้กำลังใจกันครับผม มาเบิ่งฟาร์มเห็ดอ้ายรักครับผม
เลยครับ
โอ้ เห็ดเพิ่นมาส่งพอดีครับท่านผู้ชมครับ
ยังอีกสองเที่ยวบ่ได้ครับเพิ่นนี่
ครับ นี่เด้ฟาร์มเห็ดเพิ่นอยู่นี่ ผู้ใหญ่เพิ่นมาส่งเนี่ย
ผู้ใหญ่มาส่ง ฝากโพโลกาฟาร์มเห็ดด้วย
อ้าว ผู้ใหญ่หยังแนะนำเนี่ย
ผู้ใหญ่เทวราชโพโลกาครับ
ครับผมนี่
ครับ ผู้ใหญ่ เบอร์โทรนะครับ 0833565251 ครับ
ครับผม
ติดต่อได้เลยนะครับ
บ้านอะไรครับ
บ้านหลักศิลาใต้ หมู่ 10 ครับ
โอเคครับผม
ครับ ได้เลยครับ
โอเค
ยินดีให้ความรู้ทุกท่านครับ
เนาะ
เป็นวิทยาทานครับ
เห็ดออร์แกนิก เห็ดสะอาดเนาะ
ครับผม
ครับผม โอเคครับ
อันนี้มาส่งประมาณ 4,000 ก้อน
โอ้ 4,000 ก้อน ขยายฟาร์มเพิ่มครับผม รักฟาร์มเห็ด
ครับ
โอเคครับผม ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ มากที่ชมคลิปนะครับ บ่าวเดชนครพนม สวัสดีครับ ช่วยกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ